สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสี่ นะครับข้อที่ สิบ และข้อที่ สิบเอ็ด เป็นเหตุการณ์ที่ได้บรรยายถึงช่วงเวลาที่ยูดาสเองนั้นได้ คุยนะครับกับบรรดาพวกที่เป็นปุโรหิตและหัวหน้าปุโรหิต เพื่อที่จะ สัญญาว่าจะอายัดพระเยซูหรือจะมอบพระเยซูให้กับพวกเขา สิ่งที่เราเองนั้นได้เห็นจากสองข้อนี้นะครับก็คือว่ามีอะไรที่จะสามารถแลกพระเยซูได้ในชีวิตของยูดาส สิ่งที่เราเห็นในเวลานี้คือยูดาสเองนั้นอาจจะมีความขุ่นเคืองใจที่มีต่อพระเยซูคริสต์ด้วย เหตุหลายๆอย่างนะครับแต่ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามสิ่งที่ยูดาสตอบสนองสุดท้ายก็คือว่าเขาเองนั้นได้กำหนดคุณค่าหรือเห็นคุณค่าของพระเยซูคริสต์น้อยกว่าคุณค่าของเงิน เพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ย หลายครั้งเราเองนั้นต้องรับมารับระวังชีวิตของเราครับเราเองนั้นอาจจะบอกว่าเราเองนั้นจะไม่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เราจะไม่อายัดพระเยซูคริสต์เราจะเดินตามพระเยซูคริสต์เราจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เราจะถวายชีวิตของเราให้กับพระองค์ อะไรคือสิ่งที่เราจะสามารถแลก กับชีวิตที่เดินตามพระเยซูคริสต์ อะไรคือสิ่งที่จะ สามารถมาล่อลวงเราหรือดึงใจของเราเองนั้นออกจากการติดตามพระเยซูคริสต์สิ่งนี้เราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ายูดาสเองนั้นก็เป็นอัครสาวกเป็นหนึ่งในสิบสองที่เห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ได้ยินคำสอนของพระเยซูคริสต์ได้ใช้ชีวิตร่วมกับพระเยซูคริสต์แต่สุดท้ายยูดาสเองนั้นก็อะอะไรครับอายัดพระเยซูคริสต์สุดท้ายยูดาสเองนั้นก็แลกเปลี่ยน นะครับ ด้วยเงิน หรือสัญญาที่จะได้จากมนุษย์แต่เขาเองนั้นได้ทอดทิ้งพระเยซูคริสต์ไปเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับระมัดระวังใจของเราระมัดระวังความคิดของเราเพื่อที่จะไม่มีอะไรเองนั้นจะทำให้จิตใจของเราเองนั้นได้ห่างออกไปจากองค์พระเยซูคริสต์ที่จะไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเข้ามาทดแทนพระเยซูคริสต์ในหัวใจของเราได้ดังนั้นเองขอให้เราเองนั้นมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่มี อะไรครับมีค่าที่สุดล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเราขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของเราขอพระเจ้าปกป้องความคิดจิตใจของเราเพื่อเราเองนั้นจะรักษาใจที่รักพระเยซูคริสต์รักษาใจที่เห็นคุณค่าพระเยซูคริสต์รักษาใจที่ให้พระเยซูคริสต์เองนั้นเป็นผู้ที่ล้ำค่า มากกว่าทุกสิ่งในชีวิตของเราเพื่อที่เราเองนั้นจะได้ติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดวันคืนในชีวิตของเราขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ